กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับ และคุณก็อยู่ผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะ และณขณะนี้เราก็เดินทางมาถึงคลิปที่ หนึ่งพัน ของช่องเราแล้วนะครับ แต่ผมใช้เวลาคิด หนึ่งถึงสอง วันผมคิดตลอดเลย เอ๊ะไอ้คลิปที่ หนึ่งพัน จะเอายังไงดีวะ แต่พอคิดไปคิดมา มันก็ไม่ใช่คลิปสุดท้ายของกูดิ พอคิดได้ดังนั้นผมก็โอเค เรามาอวยพรแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามที่ให้กำลังใจกันมาตลอดไม่ดีกว่าเหรอ ผมก็ขอกล่าวขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ที่กดเข้ามาดูกดเข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์อะไรก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ เราอยู่กันมาจนถึงคลิปที่ หนึ่งพัน ได้ไม่รู้ทำได้ไงเหมือนกัน ปกติผมเป็นคนที่ลงคลิป สอง สาม สองสามคลิปต่อวันเลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะสมัยก่อน ยังงงตัวเองอยู่ว่า เออ เราทำได้ขนาดนั้นได้ไงเนี่ย นี่ก็เข้าปีที่สามแล้วที่ผมใช้ชื่อจ่างูแล้วทำคลิปมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ แต่ก็ยังว่าแหละมันก็มีอุปสรรคตามทางบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหมดไฟเรื่องความไม่สดใหม่เหมือนตอนที่เราทำคลิปช่วงแรกๆ เรื่องยอดวงยอดวิวที่มันลดหรือเพิ่มอะไรประมาณนี้มันก็สร้างความเครียดความกดดันให้ทางผมค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆ เอาเป็นว่าคลิปที่ หนึ่งพัน เนี่ยก็มาฟังผมบ่นแล้วกันนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ดูน้องชุนหลีบวกกันมันๆ ซึ่งตัวผมคอมโบไม่เป็นหรอกจิ้มมั่วไปอย่างนั้นแหละ พอมารู้สึกตัวอีกที เอ๊ะ ตัวเองก็เริ่มแก่แล้วนี่หว่า เข้าใกล้ สามสิบ เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ความสดใหม่ความอะไรมันก็ลดลงเรื่อยๆ นี่แหละนิยามของคำว่าถึงเฒ่าถึงบ่สดใส มันเป็นแบบนี้นี่เอง สุขภาพปัญหาก็ตามมา เลยมีปัญหาในการทำ YouTube บ้าง เรื่องนี้ก็กล่าวขออภัยนะครับ คุณผู้ชมมันว่าตอนนี้ผมก็รู้สึกดีที่คลิปเรามาถึง หนึ่งพัน คลิปได้แล้วผู้ติดตามเราถึง สองแสน กว่าได้ ผมคิดว่าเราจะเป็นเรือล่มปากอ่าวซะแล้ว ก็นึกว่าช่วงแรกๆที่เราเริ่มดังเริ่มมีชื่อเสียงอ่ะ มันจะอยู่แค่ช่วงแรกๆแล้วก็ดับลงไป แต่มันก็ยังดีที่มันมาถึงทุกวันนี้ได้ ก็เพราะคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ดังนั้นขอขอบคุณอีกครั้งนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ บุยบุยรักและเป็นห่วงทุกคนมากมายนะจ๊ะ